โห โอ้โหตัวเจียว
เท่เลยอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรบดีอินเทียนครับชื่อเล่นชื่อน้องบอสครับ
โอ้โหสำเนียงนี้มาทางใต้แน่นอนเลยใช่ไหม
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
ตรังครับ
เล่นกลองมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
2ครับ
สอง
2 ขวบแล้ว
2 ขวบ
ทำไมถึงชอบเล่นกลองครับ
โอ้
พ่อสอนครับ
พ่อเป็นนักดนตรีเหรอลูก
ครับ
มีวงไหมคุณพ่อมีวงไหม
มีครับวงกางเกงครับ
วงกางเกงรู้จัก
รู้จักนะรู้จักวงกางเกง
เพลงก็จะแบบออกสำเนียงใต้นิดๆแต่ดังมากคุณพ่อเล่นอะไรครับ
ฮะ
กีตาร์ครับ
แล้วเราไม่อยากเล่นกีตาร์เหรอลูก
อยากครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่เล่นกีตาร์ลูก
พ่อไม่สอนครับ
อ้าว
พ่อไม่สอนกีตาร์คือเอาง่ายๆว่ากลัวจะมาแย่งตำแหน่งหรือเปล่า
แล้วทำไม แล้วทำไมพ่อถึงสอนกลองเรา
พ่อเคยเล่นครับ
อ๋อ
นี่แต่เราอยากรู้ว่าทำไมชื่อวงกางเกงหนูเคยถามพ่อไหมลูก
เคยครับ
ทำไมถึงชื่อวงกางเกงครับลูก
ตั้งให้คนถามครับ
อ๋อ
ฉันตกหลุมพรางเลย
ดีนะ แล้วเรามีวงของเราเองไหมฮะ
มีครับ
มีไหม
วงแตกครับ
วงแตกก็
ทำไมถึงชื่อวงแตก
ไม่นานวงเราก็ต้องแตกครับก็เลยตั้งชื่อรอไว้ก่อนครับ
แล้ววงหนูมีแฟนคลับไหม
มีครับ
แฟนคลับวงแตกกับวงกางเกงอันไหนเยอะกว่ากันฮะ
วงแตกครับ
โอ้แล้ว
แล้วมีผลงานเป็นของตัวเองหรือยังครับวงแตก มีเพลงซิงเกิลมีซิงเกิลแล้วด้วย
มีแล้วครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
เหรอ
วงแตกครับ
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงวงแตกไหนร้องไงร้องให้ฟังหน่อยสิลูก
วงเราแตกแล้ว วงเราแตก
ทำไมมันดูเศร้าอย่างนี้
ดูแบบ หดหู่จังเลยฮะเพลงอ่ะ
ตกแล้วแตกแล้ววงเราแตกแล้ว
วงเราแตกแล้ว ไม่กะดังก่อนเหรอลูก เปิดมาก็แตกเลย
ถ้าวันนี้ทำความฝันได้อยากเอาอะไรกลับบ้านไปครับ
รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ
โอ้งี้ต้องโชว์ฝีมือหน่อยแล้ว
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมเอาโชว์ให้ดูหน่อยดิ
ครับ
ได้ป่ะเข้าถูกไหมน่ะ โอ้แบบ แต่งตัวนะ ดูตาเขาดูตาเขา เออ เอาสิเอาสิ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
โอ้ตายแล้ว
สวัสดีครับบอสครับ สวัสดีลูก
ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมีโชว์ชุดพิเศษจากน้องบอสครับ
ครับ
ในฐานะที่เขาเป็นทายาทวงกางเกงเราจะขอให้เขาเล่นเพลงของวงกางเกง เพราะว่าถ้าเล่นเพลงวงแตกเนี่ย มันจะแปลกๆนะ ให้เลือกเพลงจากวงกางเกงมาเล่นหนึ่งเพลงลูกหนูจะเล่นเพลงอะไรครับ
สวนทางครับ
สวนทาง
เพลงเด็ดเลย
ถ้างี้ตีกลองไปร้องไปไม่ได้ เดี๋ยวไปเชิญนักร้องมาช่วยร้องดีไหมลูก นักไก่วงกางเกงครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ไก่ได้ฟังหลานใช่ไหม
ฟังแล้วครับ
ลีลาเป็นไงครับ
จัดจ้านมากเลยในคนนี้
นี่เพลงเขาวงแตกใครแต่งให้อ่ะ
พ่อเขาครับ
พ่อเขาแต่งให้โอ้
ครับผม
ในวงกางเกงใครหล่อสุดลูก
น้าไก่ครับ
น้องบอสไม่โกหกครับเด็กไม่โกหกครับ
เด็กไม่โกหกจริงใจนะครับเดี๋ยวเราร้องเพลงนี้สวนทาง ขอเชิญพบกับน้าไก่และน้องบอสครับ
เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า ตอนที่ฉันไม่มีใครแล้วเธอไปอยู่ไหน หรือฟ้าจะแกล้งลองใจเรา ดูว่าจะมีความมั่นคงซื่อตรงเพียงใดฟ้าเลยสั่งคนที่ใจเคยตามหา มาเพื่อลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมเธอพบใครคนนั้นที่ใจเคยตามหา ฟ้าเลยสั่งคนนั้นมา เพื่อมาลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมเธอพบใครคนนั้น อดีตเคยฝันแต่สุดท้ายได้แค่ความว่างเปล่าฟ้าแกล้งกันหรือเปล่าไม่ยุติธรรมเลย จะทิ้งคนเก่าไป เขาก็แสนที่หนักหนา แต่คนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจ คอยหามานาน ความรักเจ้าเอ๋ยเมื่อฟ้าลิขิต แกล้งทำให้เราเดินสวนทางความรักเจ้าเอ๋ยเป็นทางขนานไม่มีวันลงเอยสักทีบอดวงแตก Let's go out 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 yo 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 hey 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 hey. วัยรุ่นเสียงได้แล้ว โยโย่ ว่าจะเปลี่ยนไปไหมจะพบใครคนนั้นที่ใจเคยตามหา ว่าเลยสั่งคนนั้นมา เพื่อมาลองใจเราดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมจะพบใครคนนั้น อดีตเคยฝันแต่สุดท้ายได้แค่ความว่างเปล่าฟ้าแกล้งกันหรือเปล่าไม่ยุติธรรมเลย ฟ้าแกล้งกัน ไม่ยุติธรรมเลย หรือฟ้าแกล้งกัน ไม่ยุติธรรมเลย
เฮ้ย
สุดยอด น้าไก่และน้องบอสครับด้านหน้าครับด้านหน้าครับด้านหน้าเลยลูกมา โอ้โห7 ขวบครับ
โห
อยู่กับกลองมา5 ปีครับทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงครับ
ครับ
ฝีมือเหลือเชื่อมากอ่ะ
เออ
5 ปีเด็กเล่นตั้งแต่2 ขวบมันเหมือนกลายเป็นอวัยวะของเขาไปเลยมันคล่องระดับนั้นเลยอ่ะ
ครับ
กลมกลืนมากแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่า มืออาชีพมือสมัครเล่นเราไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยเรารู้สึกว่านี่คือวงของมืออาชีพจริงๆที่ entertain มากหันไปข้างหลังนี้ทุกคนแบบว่าอินมากอ่ะ ครูดีใจที่ได้ฟังเพลงของหนูนะลูกทำต่อไปนะไม่ว่าวงจะแตกหรือจะไม่แตก ขอให้เดินหน้าต่อไปนะลูกนะขอบคุณมากครับ
ท่านคณะกรรมการครับเด็กทุกคนที่มา Super10 เนี่ยจะมีความฝันแล้วก็นำความสามารถมาแลกความฝันยกเว้นเด็กคนนี้ครับมาเล่นฟรีขอบคุณมากนะลูกที่วันนี้มาโดยไม่หวังอะไร
อ้าวอ้าว
นะครับวันหลังมาใหม่นะลูกนะ
อ้าว
โอเคไหม มาใหม่นะ
วันนี้มาเล่นฟรี
วันนี้เล่นฟรีวันนี้เล่นฟรี
มาเล่นฟรีใช่ไหมลูก เฮ้ยข้อมูลทีมงานบอกมาว่ามาเล่นฟรีลูก ตกลงไม่ใช่อะลูกมาเล่นเพราะอะไรนะ
รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อ
มาดูกันว่าพวกเราจะให้หรือเปล่า กองรัว ไปรู้ให้หน่อยไปรู้ให้หน่อยเอาให้ตื่นเต้นหน่อย
รัวรัวรัวลุ้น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 รัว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 
ไปรู้ให้หน่อย ทำให้คุ้มดิ
ความฝันครั้งนี้กรรมการทั้ง3ท่านจะให้หรือไม่กลองรัวลุ้น
3 ตะเบียง
ให้ผ่าน
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา ยืนนี่ครับมายืนสบตากันนะไก่ก่อน พี่ทีมงานครับเรามีเตรียมของไว้เหรอ เอ๊เรามีเตรียมของไว้ไหมนะ
รุ่นใหม่เลยนะเนี่ย รุ่นใหม่เลยเนี่ย น่ารักมาก
น้องบอสลูก หันมามองได้แล้วครับ มาลองจับมาลองจับมาลองจับ
เร็วเร็ว
เฮ้ยได้เปล่าอ่ะ
โอ้ย
ไม่ชอบบอกนะน้องหอยเอานะ
มีหน้าจอหน้าปัดแบบดิจิตอลด้วยนะครับ มอบไปกับน้องบอสเลยชอบไหมลูก
ชอบครับ
มีของแถมให้ได้ไหมอ่ะ ได้นะ น้องบอสครับนี่คือของแถมลูก
โอ้โห
เพื่อพัฒนาการที่ดีของน้องบอสนะครับพี่ซุปมีสกอตคิดซุปไก่สกัดมอบให้น้องบอสดื่มตลอดทั้งปี ขอบคุณมากนะครับไก่ครับวันนี้เสียงไก่ดีเหลือเกินและเพลงเพราะมากครับขอบคุณมากครับพี่ไก่วงกางเกงครับ
วงเกงสุดยอดครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และอัจฉริยะพันจิ๋วมือกลองของเราน้องบอส ตอนนี้ Super10 ของเรามี Line OA ครับ เป็น Official Account ครับ ก็จะมีคลิปพิเศษมากมายเลย แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เราสื่อสารกันได้นะครับ ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ฝาก add กันด้วยนะครับที่ @super10TV ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ